ชื่อฐิติพรบรรจงศุภมิตรนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักอำนวยการสำนักงานบริหารและสนับสนุนงานอัยการสูงสุดค่ะ รับราชการครั้งแรกที่สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เดิมเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แต่ที่ได้ไป อยู่ที่ขอนแก่นเพราะว่าสำนักงานอัยการจังหวัด ขอนแก่นเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลค่ะ ก็เลยได้ไปสมัครสอบที่ที่ขอนแก่น แล้วก็ได้สอบบรรจุได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นสองปีครึ่งนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาส่วนกลาง มาอยู่สำนักงานอัยการ คดีแขวงพระนครเหนือ สิบสอง ปี แล้วก็เติบโตมาแล้วก็ได้ขอย้ายไปเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการทั่วไปที่สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง อยู่ สาม ปีครึ่งค่ะ แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่สำนักงานคดีเศรษฐกิจอีกหนึ่งปี หลังจากนั้นก็สอบเจ้าหน้าที่บริหารทั่วไปเจ็ดได้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ได้ย้ายมาสำนักงานอัยการจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ย้ายมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดสิงห์บุรีอีกสามปีครึ่ง แล้วก็เข้ามาอยู่ส่วนกลาง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ไปอยู่เป็นหน้าห้องท่านรองอัยการสูงสุดท่านวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์ค่ะ แล้วก็พอท่านลงจากตำแหน่งก็ลงมาอยู่สำนักงานคดีอัยการสูงสุด พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้ไป อยู่กับท่านสิงห์ชัยธนินซ้อนตอนที่ท่านเป็นรองอัยการสูงสุด โดยนั่งสองขาระหว่างห้องรองอัยการสูงสุด แล้วก็ สำนักงานคดีอัยการสูงสุด พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นไปอยู่กับท่านสิงห์ชัยธนินซ้อนในในฐานะที่ท่านเป็นอัยการสูงสุด โดยตัดขาดจากสำนักงานคดีอัยการสูงสุดค่ะ ด้วยระยะเวลา สามสิบห้า ปีที่อยู่สำนักงานแห่งนี้นะคะ ก็จะได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรค ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่า ซึ่งในการแก้ไขปัญหาก็คือ ก็คือมันจะต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วย แล้วก็อยู่ที่ตัวผู้ผู้ที่เป็นประเด็นในในในวงปัญหา ส่วนใหญ่ก็คือการแบ่งงานหรือว่าความไม่เข้าใจในระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งเราในฐานะที่เป็นหัวหน้างาน หรือในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการ เราจะต้องทำให้เขาเห็นว่า คือใครคนไหนที่จะต้องทำงาน เหมาะสมกับหน้าที่ใด แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจให้ให้ในในหมู่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำสิ่งนี้และทำไมอีกคนหนึ่งต้องทำสิ่งนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็พอเราได้มีความเข้าใจกันได้ลงไปให้ทุกคนเปิดเผยแสดงความคิดเห็นกัน ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ ความประทับใจที่ได้อยู่สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ก็ก็จะมีแบบได้พบกับผู้บังคับบัญชาที่ดี แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี คือ เรียกเป็นวัฒนธรรมองค์กรของสำนักงานอัยการสูงสุดเลยก็ว่าได้ คือเรามีความเป็นพี่เป็นน้อง ไม่ว่าจะเป็นอัยการหรือธุรการค่ะ สำหรับความภาคภูมิใจที่ที่ได้อยู่ของสำนักงานอัยการสูงสุด นอกจากที่มีผู้บังคับบัญชาแล้ว ก็คิดว่าตัวเราเองคือการการที่เราปฏิบัติหน้าที่ด้วยการเป็นเรามีความตั้งมั่นกับการปฏิบัติงานของเราว่าเออการเรามาทำงานแต่เช้ามีความรับผิดชอบงาน ช่วยเหลืองานของคนอื่น สามารถ แก้ไขปัญหาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ แล้วก็รวมทั้งสามารถรองรับ สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาหรือพนักงานอัยการที่เหนือขึ้นไปต้องการ ซึ่งเราสามารถ ทำสิ่งเหล่านี้ให้ให้หมดไปได้ คือเหมือนการทำความดีที่เรารู้สึกว่าทำความดี คือเราคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ แต่เราจะรู้ของตัวเราเอง ซึ่งมันจะเป็นความภูมิใจของเรา แต่พอมาวันหนึ่งที่เราได้รับคำชมเชยจากทั้งผู้ทั้งผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา อันนั้นคือจะทำให้เราอิ่มเอมใจค่ะ ก็ในในการที่ทำงานมาแล้วก็จะเกษียณอายุราชการใน ในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็อยากฝากถึงน้องๆที่ ที่จะเติบโตมา ในในรุ่นต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็อยากให้ตระหนักถึงในความรับผิดชอบ คือต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาและก็สามารถแก้ไขปัญหาหรือเป็นเพื่อนที่จะร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ แล้วหากเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็อยากให้ทุกคนตระหนักในหน้าที่ของตัวเองทำงานให้เต็มความสามารถที่สำคัญคืออยากให้ ให้ทุกฝ่ายอะค่ะมีจิตสำนึกในการทำงาน เพราะว่าจิตสำนึกเท่านั้นที่คุณก็จะรู้ว่าสิ่งดีสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี เพื่อทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันช่วยประคับประคองสำนักงานอัยการสูงสุด ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ